ก่อนงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้เราเปิดตัว K-SHORTS นะคะซึ่งเราประกาศว่าต่อไปนี้เรากำลังจะทำไมโครดราม่าส่งความสุขให้ทุกคน
ฮะ อืม
ตรงไปถึงมือถือของทุกคนเลยค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยไมโครดราม่า
คืออะไร
มันเป็นอะไรยังไงฮะ
ไมโครดราม่าเนี่ยนะคะมันเป็นละครสั้นนะคะ
ฮะ
ที่จะกระชับและสนุกแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะเหมือนตราตรึงใจเราอินกับละครภายในเวลาไม่กี่นาที
อืม มันแตกต่างจากละครปกติยังไง
แตกต่างจากละครปกติมากเพราะปกติเวลาเราจะดูละครนี้เราก็จะดูกันเป็นจำนวนแบบหลายตอน
ไปยัง
อ๋อ
หลายชั่วโมงใช่ไหมคะอันนี้คุณจะสนุกภายในเวลาไม่เกิน
ฮะ
35 นาที
แสดงว่าเต็มอิ่ม
เต็มอิ่มค่ะ
มันเหมือนเป็นการปรับให้เข้ากับยุคทันสมัยใช่ไหมคะ
<laughs>
แน่นอนค่ะในการผลิตนะคะเรื่องของการผลิตไมโครดราม่าเนี่ยเราต้องปรับใหม่หมดเลยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบใหม่ เราจะทำยังไงให้ละครมันสนุกภายในเวลาอันสั้นบทมีส่วนสำคัญที่จะกระชับจะไม่มีการเยินเยอะเล่าเรื่องอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูจะอินไปกับทุกวินาทีเราจะไม่เสียเวลาเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วความยากของการ ทำบทแล้วก็การถ่ายทำเนี่ยมันน่าจะยากกว่าละครปกติ
สารภาพว่ายากมากค่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนแรกก็นึกว่ามันจะง่ายนะคะแต่ว่า
โอ้มาดูมันสั้นๆอย่างนี้เนาะ
ดู
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
สั้นๆแบบ
ใช่ค่ะเพราะพอเอาบทมาอ่านอุ้ยเนี่ยแหละใช่แล้วมันน่าดูเลยแต่พอถ่ายออกมาแล้วเฮ้ยไม่ได้มันต้องปรับอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ
ฮะ อืม
ว่ามันจะต้องลักษณะไหนอะไรเงี้ย
อืม ด้วยความมันแปลกใหม่มันมีความท้าทายยังไงบ้าง
มันใหม่
มันท้าทายยังไงบ้าง
บ้าง
ก็ท้าทายว่าจะทำยังไงให้สนุกภายในเวลาสั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ใน part ของทางอมรินทร์ทีวีนะคุณสิริครับเป็นไงบ้างใน part ของอมรินทร์ทีวี
ก็วันนี้ผมถือว่าก็เป็นโอกาสของพวกเราทั้งสาม partner นะครับที่เราอยากจะผลักดัน ละครแนวใหม่นะครับซึ่งสามารถอย่างที่คุณจิรดาพูดไปนะครับส่งความสุขถึงคนดูนะครับผ่าน
อืม
ได้ทุกช่วงเวลาผ่านมือถือนะครับเพราะวันนี้เราใช้ชีวิตพฤติกรรมคนเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ฮะ
เราอยู่บนพฤติกรรมที่เราต้องเร่งรีบนะครับเราไม่สามารถกลับไปดูทีวีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
อืม
กลับไปแล้วมีเวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านวันนี้เราใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะต้องมีความรวดเร็วเราใช้ชีวิตกับมือถือเราก็จะเสิร์ฟ ตัวละครเนี่ยความบันเทิงต่างๆเนี่ยผ่านมือถือนะครับให้กับผู้ชมนะครับได้ติดตามละครนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น
อืม
ประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราเหมือนกันนะครับที่จะอย่างที่คุณจิรดาพูดไปนะครับเราจะทำให้ ละครของเราเนี่ยทำให้คนดูเนี่ยสามารถ ติดตามได้ในเวลาอันสั้นๆเนี่ยแล้วได้อรรถรสที่ ตื่นตาตื่นใจนะครับ
แสดงว่าตอบโจทย์กับแฟนละครของทางอมรินทร์แน่นอน
ก็คิดว่าคงน่าจะตอบโจทย์แฟนละครของคนไทยรวมทั้งคนในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราส่งออก
เออ
ละครส่งออกซีรีส์ไปให้กับ คนในภูมิภาคนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับละครเราไม่ว่าเป็นละครเอง
เออ
Boy Love นะครับGirl Love นะครับยูริต่างๆเนี่ยวันนี้ ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมละครบ้านเราเนี่ยไปไกลพอสมควรเราก็อยากให้
อืม
ไมโครดราม่าเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ผลักดัน อุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยให้สู่สายตา
อันนี้เป็นครั้งแรกของอมรินทร์ด้วยเราคาดหวังยังไงบ้างครับพี่กับ
คนโลกคน
เรตติ้งหรือว่าแบบกระแสอะไรที่
ก็เราก็คงคาดหวังกันเยอะนะครับเพราะว่า จริงเราวันนี้เราเปิดตัวเป็นครั้งเป็น หน่วยงานแรกๆองค์กรแรกๆของประเทศด้วยนะครับทั้ง3ปาร์ตี้เราร่วมมือกันนะครับก็เราไงก็คงคาดหวังนะครับเพราะว่า
อ่า อืม
ถ้าเราไม่ทำวันนี้เราคงจะช้าเกินไป
อืม
นะครับ
จะมีโอกาส go inter ไหมฮะ
แน่นอนนะเราก็หวังว่าเราต้อง go inter ให้ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่คุณทุกท่านพูดไปนะครับปีนี้เราหวังว่าเราจะทำถึง100เรื่องแต่เราวาง
โอ้
line up ตอนนี้ไว้20นะครับก็ อย่างที่คุณภวัตพูดไปนะครับเดี๋ยวเราดู20เรื่องแล้วดูว่า เราตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหนต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวคงมาวาง line up ส่วนที่เหลือกัน
เอาฝั่งด้าน MI Group พี่ภวัตฮะ
ครับ
ทำไมถึงอยากบุกตลาด
จริงๆอยากมาหลายปีแล้วครับแต่
ไมโคร เออ
ว่าเราไม่มีความถนัดในมุมที่สองท่านถนัด
อ่า
เราถนัดในมุมแค่ผู้บริโภคแล้วก็ คนถือเงินคือ advertiser
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นความสำเร็จของเทรนด์นี้ในหลายประเทศมาแล้วเช่นแผ่นดินใหญ่
อืม
และคนไทยก็ adopt ดิจิทัลเร็วขึ้น60กว่าล้านคนอยู่บนมือถืออยู่แล้ว
อืม
พฤติกรรมทุกอย่าง ต้องเกิดแน่นอน เราเชื่อว่าต้องเกิดและยิ่งวันนี้เรามาอย่างจริงจังมากเราเลยถือว่าเป็นความตื่นเต้นมีความมั่นใจแล้วก็ได้องค์ประกอบที่จากองค์กรต่างๆคิดว่า เลยมั่นใจ
อืม
ท้าทายยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
ไม่ท้าทายครับมั่นใจ
มั่นใจเลย
ท้าทายในมุมผมปล่อยความท้าทายเป็นเรื่องของผู้ผลิตแล้วกันนะครับ
เออฮะ
คิดว่ามั่นใจครับแล้วก็สอดรับทุกอย่างเลยครับในมุมสอดรับอย่างเมื่อกี้น้องถามก็คือผู้บริโภควันนี้มองหาคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนทำงานผู้ใหญ่หรือคนสูงวัย
อืม
ตอบได้หมดแต่ว่าเราอาจจะต้องทำงานต่อเนื่องเรื่อง Data เพื่อให้คอนเทนต์ถูกตอบโจทย์ในการผลิตเอื้อกับทุกตลาดได้อย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นเครื่องมือหลักเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้นักการตลาดหรือผู้ประกอบการเนี่ยขายของให้ได้เพราะวันนี้เราพึ่งพาสื่อดั้งเดิมอย่างเดียวไม่ได้
ณวันนี้ตลาดแพลตฟอร์มของละครมันไปไกลแค่ไหน
นะครับ ต้องเรียนว่าถ้าเป็น short form บ้านเราถือว่าเป็นเนี่ยตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกอย่างจริงจังเรียกว่าเป็นครั้งแรกครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่คนไทยจะเสพของต่างชาติซะเยอะซึ่งแอบเสียดายแต่ว่ามาวันนี้ยังเร็วหน่อยยังถือว่ายังทันอยู่
เออ ฮะเห็นได้ข่าวว่าลง
ครับ
ให้ได้ชมกันบางส่วนแล้ว
ลงแล้วนะคะ on air เข้าไปแล้วนะคะตอนนี้สแกน QR
QR
อ่า
code แล้วก็เข้าไปตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ
หาเอาพูดถึงนักแสดงคัดกันมาแบบ
อ่ายังไงครับ
<laughs>
ทำเป็นร้อยเรื่องก็น่าจะต้องเป็นร้อยร้อยคนเลยนะคะ
เดือดเดือดมาก อืม
โอ้โหนี่น้องๆก็มาช่วยเล่นกันนะคะเยอะแยะเลยค่ะเอามาไม่หมดนะคะวันนี้
ฮะ อืม เห็นว่าเรื่องราวแต่ละเรื่องก็คือมันมีความแตกต่างกันแน่นอน
ครบรถเลยนะคะร้อยเรื่องนี่มีครบรถมีรักตลกบู๊ดราม่าผีอะไรมีครบเลยค่ะ
ทุกรส อืม กูก็ตื่นเต้นแล้วอยากจะให้ฝากดีกว่าฮะพี่ตาครับ
ได้ ฝากนะคะปักหมุดรอเลยนะคะต่อไปนี้เราจะมีความสุขส่งให้คุณถึงมือถือของคุณทุกอาทิตย์นะคะเราจะมีละครใหม่ตั้ง100 เรื่องอ่ะรับรองว่าจะต้องมีสักเรื่องที่ถูกใจคุณแน่ค่ะ
พี่สิริครับ
สิริค่ะ
ฝั่ง
ฝาก
ก็ฝากนะครับติดตามนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ ของบ้านเรานะครับที่เราจะส่งความสุขถึงมือถือถึง ผู้ชมทุกคนนะครับผ่านมือถือนะครับได้ทุกช่วงเวลานะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
คุณภวัฒน์ฮะ
ก็ตัวนี้เป็นหนึ่งใน Growth Driver ของ Soft Power ที่เรากำลังพูดถึงแน่นอนนะครับยังไงฝากให้ทุกคน ถ้าชอบก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เยอะๆนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ